สระแก้วเนี่ยสงสัยพรุ่งนี้ผมต้องคุยกับทางผู้ช่วยผมอะต้องคุยกับน้องอีกสักครั้งหนึ่งอะเออจะคุยยังไงดีเนาะ วันนี้ก็คุยกับลูกน้องนะฮะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลาน้องจะเป็นคนที่แบบเอ๊ยยังไงซ้อมก็ซ้อม อยู่กันมาก็อาทิตย์นึงแล้วเนาะแล้วก็ แกไม่มีสติอ่ะเออเหมือนอย่างที่ผมเคยพูดนะหนึ่งคือแกไม่ค่อยมีสติสองแกควบคุมตัวเองไม่ได้ในบางอย่าง แล้วแกไม่เข้าใจการประกวดนางงามหรือเปล่า ว่าการประกวดนางงามมันคือการทำโชว์จะเดินผิดเดินถูกแล้วจะสะดุ้งไปสะดุ้งมายกมือไหว้อย่างเงี้ยมันตลกอะ
เรียกได้ว่ากลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกจับตาร้อนในวงการนางงามเอามากๆคุณผู้ชมคะสำหรับแตงกวามิสยูนิเวิร์สสระแก้วนะคะภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีคลิปไลฟ์สดนะคะที่ทางด้านของแตงกวาเองคุณผู้ชมเธอได้ร้องไห้นะคะเนื่องจากว่ามีการไลฟ์สดขายของนี่แหละคุณผู้ชมแล้วคาดว่าน่าจะขายได้ไม่ตรงตามเป้านะคะเลยทำให้แตงกวาเนี่ยร้องไห้นะคะปล่อยโฮกลางไลฟ์สดโดยก็มีเพื่อนๆนางงามเนี่ยเข้าไปปลอบใจเธอคุณผู้ชมไม่ไหวนะคะนอกจากนี้ก็มีเรื่องอื่นๆตามมาอีกมากมายด้วยเหมือนกันนะคะที่เป็นการพูดถึงอยู่ขณะนี้เกี่ยวกับเรื่องของแตงกวาล่าสุดค่ะทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลคุณผู้ชมก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะพร้อมกันนี้บางช่วงบางตอนในการไลฟ์สดบอสก็ได้เผยถึงแตงกวามิสยูนิเวิร์สสระแก้วด้วยเหมือนกันซึ่งบอสนะคะก็บอกว่าต้องคุยกับลูกน้องผมนะคะซึ่งตัวบอสเนี่ยก็บอกว่าก็มีคุยกับลูกน้องไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องเป็นแบบนี้นะคะตลอดเวลาซึ่งบอสก็เผยต่อแหละนะคะว่าจะเป็นคนที่เอ๊ะยังไงนะคะซ้อมก็ซ้อมอยู่กันมาเนี่ยก็อาทิตย์นึงแล้วแต่แกเนี่ยไม่ค่อยมีสติแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ในบางอย่างก็ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะแฟนนางงามคุณผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์นะคะกันอย่างมากมายโดยบางคนก็บอกนะคะว่าเราคนสระแก้วเข้าไปไงนะคะ พี ดี อะไรมองคนสวยเยอะเลยค่ะให้รองหนึ่งมาแทนทันไหมคะบางก็บอกต่อนะคะว่าแล้วปล่อยได้ยังไงไม่คัดกรองหรอคะงานต้องเข้ากรรมการระดับจังหวัดแล้วไหมหลักเกณฑ์แบบไหนกันนะคะเปิดหลักฐานคะแนนให้ดูก็ดีนะและก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะจากแฟนนางงามคุณผู้ชมซึ่งก็เข้ามาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะคะถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับแตงกวามิสยูนิเวิร์สสระแก้วนั่นเองค่ะอะยังไงคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลกันค่ะ
สระแก้วเนี่ยสงสัยพรุ่งนี้ผมต้องคุยกับทางผู้ช่วยผมอะต้องคุยกับน้องอีกสักครั้งหนึ่งอะเออจะคุยยังไงดีเนาะ วันนี้ก็คุยกับลูกน้องนะฮะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลาน้องจะเป็นคนที่แบบเอ๊ยยังไงซ้อมก็ซ้อม อยู่กันมาก็อาทิตย์นึงแล้วเนาะแล้วก็ แกไม่มีสติอ่ะเออเหมือนอย่างที่ผมเคยพูดนะหนึ่งคือแกไม่ค่อยมีสติสองแกควบคุมตัวเองไม่ได้ในบางอย่าง แล้วแกไม่เข้าใจการประกวดนางงามหรือเปล่า ว่าการประกวดนางงามมันคือการทำโชว์จะเดินผิดเดินถูกแล้วจะสะดุ้งไปสะดุ้งมายกมือไหว้อย่างเงี้ยมันตลกอะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะต้องเตือนกันแบบ หนักหนาสาหัสอีกสักรอบหนึ่งคือในเมื่อเขาเลือกมาแล้วอ่ะเราก็มีหน้าที่จะต้องทำงานต่อไปแต่ตอนนี้มันพลาดไปตลอดไง เข้าใจปะตั้งแต่วันแรกที่โรงแรมก็อุทานด่าสะดุดอยู่คนเดียวก็ไม่รู้สะดุดอะไรพื้นเรียบไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทำบันไดไม่ได้ทำอะไรเลย ก็สะดุดไม่รู้สะดุดอะไรนะแล้วก็ชอบลืมของมาสายลืมมงกุฎแล้วก็เรื่องอะไรกันมันหลายเรื่องอ่ะเออไม่น่างงเนาะอย่างเมื่ออย่างอย่างวันนี้ไม่น่างง เพราะมันแค่ปกติเลยยืนหยุดแล้วเรามีคนให้ traffic ด้วยไงยืนแล้วหยุด หยุด